สวัสดีค่ะทุกท่านนะพบกันอีกครั้งหนึ่งกับอาจารย์รักษ์ในรายการรักษ์เลขเด็ดนะคะ ทางช่องทาง cme.me ช่องทางอื่นๆ โดยเฉพาะช่องทาง 3BB กิกะทีวีนะคะรายการรักษ์เลขเด็ดเนี่ยเป็นรายการที่เราจะมาวิเคราะห์ตัวเลขกันในแต่ละงวดนะคะ ของฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ แล้วก็นอกจากการวิเคราะห์ตัวเลขแล้วก็ยังมีในเรื่องของการพยากรณ์ดวงชะตาต่างๆนะคะ ของแต่ละท่านแต่ละวันด้วย พยากรณ์เพื่อที่จะให้ทุกๆท่านเนี่ยค่ะเตรียมตัวรับมือนะคะ หรือแก้ไขกับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาเข้าสู่รายการการพยากรณ์ดวงชะตาของแต่ละท่านกันค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับดวงคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ว่าดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้างตั้งแต่ 1-15 เมษายนเลยเนาะเราจะมาดูค่ะเริ่มแรกเลยที่ในเรื่องของงาน การงานคนที่เกิดวันศุกร์ต้องบอกเลยนะคะ ว่าช่วงนี้การงานมันไม่ค่อยจะราบรื่นสักเท่าไหร่นะใครก็ตามที่มีงานที่ค้างอยู่ต้องระมัดระวังนะคะเพราะเราอาจจะถูกผู้หลักผู้ใหญ่ตำหนิแล้วถ้าเกิดมันหนักหนาจริงๆเนี่ยอาจจะโดนงานของเราที่ชิ้นเนี้ยนะคะ ไปให้คนอื่นทำนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าไม่อยากถูกตำหนินะรีบจัดแจงงานที่ค้างๆอยู่ให้เรียบร้อย ส่วนในเรื่องของการเงินช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างสะพัดคล่องมือทีเดียวแหละนะคะ มีทั้งรายรับรายจ่ายเข้ามาให้สนุกสนานเลยแหละแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนไม่ให้ลงทุนเพิ่มนะคะ อันนี้ต้องเน้นเน้นหนักๆเลย คุณมีเกณฑ์การซื้อของนะคะ ที่ค่อนข้างมีราคา อาจจะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือการสื่อสารก็ได้ ถ้าไม่ใช่อุปกรณ์เครื่องมือการสื่อสาร คุณจะมีเกณฑ์การซื้อของเสียเงินกับของสวยๆงามๆ เช่นของเครื่องประดับของแบรนด์เนมต่างๆนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณมีการติดต่อทางออนไลน์ให้ระมัดระวังนะคะ การซื้อของออนไลน์มันจะไม่ได้อย่างที่คุณคาดหวังไว้ ในเรื่องของโชคลาภค่ะ วันนี้เกิดวันศุกร์เป็นวันหนึ่งนะที่มีโชคลาภนะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณมีเลขในใจของคุณ คุณมีเลขของตัวคุณเองนะ สิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยากจะบอกว่าให้มีการบวก1ลบ1ไว้ด้วยนะคะ เผื่อไว้เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในเรื่องของตัวเลขที่คุณชอบนะ อันนี้ก็บอกกันไว้ ความรักช่วงนี้นะคะ ความรักช่วงนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะหวือหวาไม่ค่อยจะโรแมนติกเท่าไหร่นักแต่ก็เป็นความรักที่เสถียรเป็นความรักที่มั่นคงต่อกันนะคะ นะเป็นความรักที่ห่วงหาอาทรกันแต่ความโรแมนติกมันอาจจะไม่มีเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อยากจะให้คนรักของเราเอาอกเอาใจก็พยายามเข้าใจตรงนี้ไว้สักนิดหนึ่งเพราะสถานการณ์ความรักมันเป็นอย่างนี้ คนโสดค่ะ คนที่เข้ามานะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าแค่ดูอกดูใจกัน เป็นคนดีเป็นคนจริงใจ แต่เขายัง เขาและคุณยังไม่ได้ที่จะคิดว่าจะเริ่มต้นการตัดสิทธิชอบกันเป็นด้านของการศึกษานิสัยใจคอกันเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นความรักของคนโสดนะ ทีนี้ในเรื่องของตัวเลขค่ะนะคะ ตัวเลขที่เป็นตัวเลขมงคลของคุณนะคะ ช่วงนี้จะเป็นเลข 2 เลข 6 แล้วก็เลข 4 ขุมทรัพย์เนี่ยต้องบอกนะว่า ไพ่2ใบนี้มันก็เลยยังอยู่ที่สมุดธนาคารของคุณนั่นเองนะคะ ถ้าไม่เป็นสมุดธนาคารก็จะเป็นรหัส ATM ตัวที่คุณใช้บ่อยๆนะคะ บางคนมี ATM หลายใบเนาะ มีบัตรเครดิตหลายใบอย่างเงี้ยค่ะ ใบไหนที่เราใช้บ่อยๆนั่นคือใบของคุณที่จะเป็นเรื่องของขุมทรัพย์นะคะ ที่การเสริมดวงเนี่ยเขาบอกช่วงนี้ค่ะ ให้หมั่นช่วยเหลือค่ายานะคะ กับคนไข้อนาถาหรือเวลาเราไปห้างนะคะ ไปโรงพยาบาลอาจจะหยอดเงินเนี่ยช่วยเหลือในเรื่องของค่าเจ็บไข้ได้ป่วยกับคนไข้อนาถาได้ด้วยเช่นกันนะคะ การสักการะขอพรค่ะช่วงนี้นะจะบอกเลยค่ะว่าพระแม่ธรณีนะคะแล้วก็รัชกาลที่ 5 จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณสามารถขอพรในเรื่องต่างๆได้ ไม่ใช่ในเรื่องของการเงินอย่างเดียวนะ หน้าที่การงานสุขภาพนี่สามารถขอได้หมดเลยค่ะ แล้วเคล็ดลับการเสี่ยงโชคเนี่ยต้องบอกค่ะว่าให้ทำทานกับขอทานนะคะ หรือถ้าแถวบ้านเรามีคนป่วยเนี่ยเราอาจจะไปซื้อยาให้เขานะคะช่วยค่ายาให้เขา อันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ สามารถทำได้ในวันที่เราจะเสี่ยงโชค เพราะสิ่งนี้จะทำให้โชคลาภเนี่ยมันวิ่งเข้ามาหาเรา ช่วงนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าในเลขของทักษะนะคะ เลขที่อาจารย์รักษ์เนี่ยค่อนข้างที่จะชอบนะคะ เลข 7เนี่ยนะคะเป็นเลขที่ชอบแล้วก็เลข 3 ก็อีกเป็นอีกตัวหนึ่งที่อาจารย์รักษ์ชอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีตัวเลขในตารางทักษะ ทุกท่านสามารถนะคะนำตัวเลขทั้งหมดเนี่ยทั้ง 6 ตัวเนี่ยมาจับคู่วินกันได้นะคะมันก็จะได้หมด 15 คู่ นะก็ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะคะ ลองจับดูซิว่าคุณชอบตัวไหนท้ายรายการนะคะ อาจารย์รักษ์เนี่ยยังห่วงใยทุกๆท่านอยู่นะคะ การ์ดอย่าตกนะคะ อย่าลืมนะเรายังต้องกินร้อนช้อนของเรานะคะ ล้างมือบ่อยๆรักษาระยะห่างเพราะว่าช่วงนี้นะคะโควิดก็กำลังเข้ามาอีกแล้วนะคะ ก็อันนี้ห่วงทุกๆท่านจริงๆเลยนะคะ ข้อสำคัญขอให้ทุกท่านเฮงๆโชคดีค่ะ แล้วก็รับทรัพย์กันทั่วหน้า อย่าลืมนะคะ ช่วยกดเป็นกำลังใจนะ กดวิวกดแชร์ให้กับอาจารย์รักษ์ด้วยนะคะ แล้วก็เที่ยวหน้าเราจะมาพบกันใหม่กับรายการรักเลขเด็ดทางช่องทาง cme.me ช่องทางอื่นๆ รวมถึง 3BB กิกะทีวีด้วยเช่นกันสำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์รักษ์ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ